ชาวนากหลายคนคงเคยได้ยินชื่อบริษัทอสังหายักษ์ใหญ่อย่าง Land and House กันมาบ้างใช่ไหมเอ่ย รู้กันไหมว่าเจ้าของ Land and House เขามีน้องชายแท้ๆ เป็นเจ้าของธุรกิจอสังหาเบอร์ใหญ่ไม่แพ้กัน อย่างบริษัท AP Property จำกัดมหาชน ผู้เป็นเจ้าของโครงการบ้านกลางเมือง และคอนโด Aspire นั่นเอง ในปี 2526 Land and House ก่อตั้งขึ้นโดยคุณอนันต์อัศวโภคิน โดย LH เติบโตขึ้นจากการทำโครงการหมู่บ้าน จนสามารถระดมทุนเข้าตลาดหุ้นได้ในปี 2532 ก่อนที่น้องชายอย่างคุณอนุพงษ์อัศวโภคิน จะเดินตามรอยพี่ชาย ด้วยการก่อตั้งบริษัท Asian Property Development หรือ AP ขึ้นมาในปี 2534 และมีชื่อเสียงจากโครงการพัฒนาคอนโดมิเนียมในปี 2537 อย่างโครงการปทุมวันรีสอร์ทได้กระแสตอบรับที่ดีไม่น้อยจากลูกค้า ในปี 2540 ที่มีวิกฤตต้มยำกุ้งเกิดขึ้นในประเทศ ทุกคนคงทราบกันดีว่าธุรกิจอสังหานั้นรับผลกระทบไปเต็มๆ แม้บริษัท AP จะไม่ได้แบกรับหนี้สินต่างประเทศ แต่พิษเศรษฐกิจที่กระทบกำลังซื้อคนส่วนมากซะเยอะ รายได้จึงหดหายไปมากพอสมควร คุณอนุพงษ์จึงต้องแก้ปัญหาด้วยการลดราคาให้ขายออก เพื่อดึงเงินสดมาจากการขายโครงการ แม้จะไม่ได้กำไรเยอะ แต่ก็ช่วยให้ AP อยู่รอดและฟื้นตัวกลับมาได้ พร้อมกันนี้ คุณอนุพงศ์ก็พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสด้วยการกว้านซื้อที่ดินราคาถูกที่ราคาตกลงจากพิษฟองสบู่ก่อนจะเปิดโครงการบ้านเดี่ยว บ้านกลางกรุง และทาวน์โฮม บ้านกลางเมืองนำมาซึ่งไอเดียใหม่ๆ ในการพัฒนาโครงการและกลายเป็นบริษัทอสังหาที่น่าจับตามอง ก่อนจะเข้าตลาดหุ้น โดยการ backdoor listing ได้ในปี 2543 ปัจจุบัน AP จับตลาดคอนโดมิเนียมเป็นหลักสร้างแบรนด์บ้านกลางเมืองมากมาย รวมถึง Aspire ที่หลายคนน่าจะรู้จักดี และมีการร่วมทุนกับบริษัทอสังหาเจ้าใหญ่จากญี่ปุ่นด้วยนะ ปัจจุบัน เครือ AP มีโครงการภายใต้แบรนด์ต่างๆ เปิดขายอยู่รวมมูลค่าเกือบ 250,000 ล้านบาท โดยเน้นพัฒนาโครงการอสังหา เพื่อขายนวัตกรรมการอยู่อาศัยสำหรับลูกค้า รวมถึงมีธุรกิจที่เกี่ยวข้องอย่างนายหน้าซื้อขาย รับบริหารโครงการ และรับเหมาก่อสร้างอีก แม้จะเป็นธุรกิจพัฒนาอสังหาของแท้ แต่ทาง AP ก็ยังเน้นความสำคัญเรื่องคน และ Soft Skill เป็นเรื่องหลักด้วย เพราะเขากำลังจะมี AP Present Creative Talk Conference 2024 มหกรรมรวมไอเดีย ความรู้ด้านการพัฒนาคนและธุรกิจอย่างสร้างสรรค์ งานจะจัดขึ้นในวันที่ 7-8 มิถุนายน 2567 ที่ไบเทคบางนา รายละเอียดงานอยู่ที่ลิงก์ในช่องคอมเมนต์ชาวนากท่านใดอยากพัฒนาความรู้ทักษะด้านธุรกิจ ต้องไม่พลาดเด้อ ทีมงานนากธุรกิจก็จะไปด้วยเหมือนกัน แต่ไม่บอกหรอกนะว่าจะส่งใครไป ไว้เจอกันนะ